ทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ทุกๆปีค่ะจะมีการจัดงานที่ให้ความสำคัญกับเด็กๆนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้หลายๆหน่วยงานเริ่มที่จะมีการจัดกิจกรรมกันบ้างแล้วค่ะ อย่างเช่นที่เทศบาลตำบลหนองไผ่นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติค่ะ นายสมพงษ์พรหมวิเศษนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษา และประชาชนในพื้นที่นำบุตรหลานเข้าร่วมในงาน ซึ่งปีนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติว่า ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต นางสมทรัพย์พลเสนาปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่กล่าวว่า เทศบาลตำบลหนองไผ่ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี เพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของตนเองต่อประเทศชาติ เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อสังคม รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขยันหมั่นเพียร มีความรักเทิดทูน และภาคภูมิใจในชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายในงานค่ะก็มีการแสดงบนเวที การแสดงของเด็กๆนะคะ รวมไปถึงการมอบของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานอย่างสนุกสนานค่ะ
ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมจริยธรรม และคุณธรรมให้เด็กและเยาวชน
วันเสาร์นี้นะครับก็มีหลายจุดครับหลายหน่วยงานที่จะจัดงานวันเด็กนั่นเองครับก็ไปเที่ยวชมได้นะครับหากว่าอยู่ใกล้บริเวณไหนจุดไหนนั่นเองครับ